มาแล้วครับพี่น้องครับ สองตัว เรามาลุ้นกันนะครับผม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ตอนนี้เราอยู่สองคนนะครับกับสอหนุ่มทะเบียนนะครับผม
สวัสดีครับผม เอารุ่นพี่น้อง
รอสมาชิก เพราะแดดร้ายมันนี่นะครับบ่มีหยังเหตุครับแดดมากเลยครับ
แดดแดดครับ เดี๋ยวแต่ตกแรงมากสิอากาศเย็นอยู่
อืม
รางวัลหลักที่สอง
นะครับมัน
ต่อไปก็จะเป็นเลขล่างสองตัวครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่หกนะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มา
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะหลักหน่วยคือผู้แทนภาคประชาชนค่ะ
มา ศูนย์มา เก้ามา
นี่ไหมห้าสี่เจ็ดเนี่ยนี่ไหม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 พี่น้อง
คุณมนตรีฉินกง พนักงานขนส่งสินค้าบริษัทไทเกอร์ดิสทริบิวชั่นแอนด์โลจิสติกส์
ผมขอแห่งหาใบผุดตัว
ห้าสี่เจ็ดอันนี้
จำกัดค่ะ และหลักสิบคือ
ศูนย์สองหกห้าใบมันออกศูนย์สามหก
ผู้แทนสื่อมวลชนนะคะ
เจ็ดห้า
อืมเสียดาย
นักแสดงคุณอ้วนรีเทิร์นค่ะ
เจ็ดห้าสี่
มามาพี่น้องมา
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เฮ้จน
โอ้ยมาเด้อเด้อ ตัวใดก็ออกเด้อล่ะเอ้ยให้มันถึงเนี่ย สามหนึ่งก็ได้ศูนย์เก้าก็ได้ หกสี่ก็ได้ ซื้อซ้ำนี่ละเลข
หามา
โอ้ยลุ้นลุ้น
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
สาม แปด
สามแปด สาม
บ่แม่นเลข
แปด ฟังอีกครั้งนะคะ
ที่หลายอยู่
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่
<laughs>
แปด
สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มาแต่ใส่อีกสามแปด
บ่มีครับบ่
เลข
โอ
ไกล
ที่ออก้ สามแปด
บ่ไกลครับ บ่ไกลเลยครับ
บอกไกลกันเลยครับพี่น้องครับ
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้าย
เอาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับ
โอ
สามตัว้และรางวัลเลขท้ายสองตัวออก้ไปครบแล้วนะคะต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งค่ะจำนวนหนึ่งรางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
หาแดกดากครับพี่น้องเอ ยนะ สามแปด เลข เลขกระทินกันสามสองห้าบ่
เจ็ดห้า
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่
บ่
สองเจ็ดห้า
หนึ่งมีสองรางวัล
เอ้
สามแปดสองใบ
มาแล้วครับมาแล้ว
ย
อ่าฮะผิดทาง
ได้สองใบ
สามแปดครับ
เอาสิ เอ
ปาดสื่อสามหนึ่งหลายหลาย
อ
สามแปดมันจะใส่พอ
บุรูยิบอันนี้จังไรบุ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอให้ผู้ซื้อสลาก
โอ้ยมันต้องเลขเกี่ยวกับบ้านอีหลา
บุรูแม่พี่น้องปาด
ค่ะ ซื้อสลากแต่น้อยใช้สลาก
ปลา
ถือใบไหมถือใบไหน
ประหยัด ไม่อัตคัดเงิน
เอาหนาเอาหนากว่านี้ติ
ถือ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  ถือถือถือหนึ่งสองสาม
เกิดปัญหาการเสพ
แทบช็อก
เอาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดการพนัน่และปัญหาทางการเงินอันเนื่องมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาล
อะหนึ่งสองสาม ห้า
บ่ได้เฮาให้เราถือก่อนเฮาเอาเราบ่
และก่อนซื้อสลากนะคะผู้ซื้อควรคำนึงถึงโอกาสในการถูกรางวัลเป็นสำคัญค่ะ
ปาดเอาสามแปดมาแต่ใส่นี่
ฟาด
คอยซื้อเมาส์เขาเจ้าไหม
อ๋อ
เท่าละอันหาหาชุดหาชุดจังสิไหม
อืม
โอเค
โอ้ได้สี่พันพี่น้องสี่พันบ่นี่
ประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รองไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
สี่พันครับ
สองใบสี่พัน
สี่พันใบละสอง
ซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
แม่นสี่พัน
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์
สอกแล้วโอ้สาธุ
แต่ข่อยคือ
ออก
สาธุ
หูว่าสี่พันว่าแต่แต่ข่อยอยู่กับพญากชัยเลยนะข่อยหู
รางวัล เพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
โอเค
เออโศกโศกแล้ว
เออมันมันมัน
สามแปด นี่แม่เลขท้ายสามตัวพลาด
การ
พี่น้องเอ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบ้อลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ย ถึกเลขสามแปดสองใบได้ทุนคืน
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะ เหลือเหลืออีกสองลูกครับเรามาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับสาธุเด้อ
สาธุเด้อลูกแก้ววิเศษ
ออกหกสี่ยังใครเด้อเนาะ
และหมายเลขสุดท้ายนะคะ
เออเราโอ้เสียใคร
หมายเลขสุดท้ายครับ
ได้หมายเลขหกค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะผู้แทนภาคประชาชน
ได้ทุนคืนแล้วเด้อลอตเตอรี่ข้อยสบายแล้วงวดนี้
คุณมนตรีชิมพงศ์ พนักงานขนส่งสินค้าบริษัทไทเกอร์
เอาไปต่อทุน
เหลือแต่กำไรบัดนี้
ดิสทริบิวชั่นแอนด์โล
ทำไง
เหลือแต่
จิสติ
บ่
กำไร
กส์จำกัด
ใต้ดิน
จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เหลือแต่กำไรบัดนี้พี่น้อง ได้ทุนแล้ว
ทุนละ กำไรคือขวดหลายใบอยู่
เดี๋ยวจะเข้าอยู่เด้เลขห้าหนึ่ง
บนสิมีศูนย์ด้วยนี่
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
พร้อมแล้ว
เฮ็ดหนาแล้วหลุดกว่ารถมาเลย
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดง
เว้ยแต่ก่อนแห่งสื่อหลายเดือนบ่ค่อยซื้อ
โอ้ยแต่ก่อนมันหลุดมวนมาสันเดิม
หมายเลขแล้ว
ฟังฟังฟัง
คืออะไร
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
สองหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งบ่ได้ซื้อแหม
หนึ่งแปดเจ็ด สองสองหนึ่ง
เลขอุ๋งอิ๋งให้อีหลี
หนึ่งแปด
หึ
อีหลี
เจ็ด
สองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งเหรอ
เออ
สามสองหนึ่ง
ฟังครั้งนะคะ
ซื้อแต่สามหนึ่งแหม
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพ้ฤศจิกายน
คือซัวแท เลขอุ๋งอิ๋งให้
เอา
สองพันห้าร้อย
อีหลีแหม เอ้าข้อยคือซัวแท้
ที่ลาให้เลข
อันที่ว่าให้แบ่งร้อยพยากันใช่
เลขที่ออก
เออ
เออ
แปดเจ็ด
สองหนึ่งสาม
สองสองหนึ่ง
แต่
โดยที่รางวัลที่
พ่อเอาเลข
ซื้อแต่สามหนึ่งหนึ่งสามแหมหนึ่งสองบ่ซื้อ
เนี่ย
สองรางวัล
เอา
ป๊า
เลขที่ถูกรางวัลคือ
ดนี่
หนึ่งแปดเจ็ด
ข้อยเป็นแน่นเสือเลย
สองสองศูนย์หนึ่งแปด
เอาอีหลีไหมเลขอีหลาไหม
แม
เจ็ด
เพิ่นบ่อกสอง
สองสอง
ดีต้มดอกสามสองหนึ่งเนาะ
หนึ่งสาม
แปดเจ็ด
อันนี้มันสองหนึ่งสาม
สองสองสอง
ข้อยซื้อสามสอง
หนึ่ง
สามสองหนึ่งเอ้ย
สองสองสอง
ข้อยซื้อ สองสามหนึ่ง
อืม
อ่า
มันออกหยังเกาะ
สำหรับ
สองสองหนึ่ง
ผลรางวัลของ
สองสองหนึ่ง
ป๊า
สลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักนะคะซึ่งมาจากผลรางวัลที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัว
ดออกอีหลีไหม เลขใบลอยอีหลี ข้อยคือซัวแท้ลูกสาวให้
ของสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีดังนี้ค่ะ
เลขใบลอย เอาพี่น้องผู้ใดถือเม่นมาในคลิปนี้เด้อ้
โอ ย
รางวัลสามตรงนะคะ
มีคนถืออยู่เด้แบงค์ร้อยนั่น
เธอเขาสิถือแบ่งร้อยเขาสิถือค่อยๆสามหนึ่งเขาสิซื้อหลายสามหนึ่งหนึ่งสาม
อ่า เพิ่นบอกสองหนึ่งสามบ่แม่นบ่อีหลา
สองสองหนึ่ง
บ่อีหลาบอกไหม
สี่สิบแปดบาทค่ะ
ฮะ
สองหนึ่งสามหรือสามสอง
รางวัลสามสลับนะคะจำนวนสองหมายเลข
ซื้อ
สองสามหนึ่งบ่
ได้แก่หมายเลข
อืม
ซื้อสามหนึ่งเขาซื้อแต่สามหนึ่งหลายหลายเลย
หนึ่งสองสองหนึ่ง
อืม
ออกสองหนึ่ง
สองสอง และหมายเลข
บ่ได้ซื้อเลขเด็กก็ยังไง
สองหนึ่งสอง
เอา
สองหนึ่ง
เอา
พ่อการก็ได้
สอง
ผู้ได้โชค
ห้อง
เงิน
ดีกะ
ห้องห้องขึ้นอยู่หรอก
รางวัลนะคะสองพันสี่ร้อยหกสิบห้าบาทค่ะ
ห้องทุนอยู่ดอกเอาห้องทุนอยู่ดอก หนึ่งแปดเจ็ดปุ่นมันออกข้างหน้าปุ่นหนึ่งแปดเจ็ด
รางวัลสองตรงนะคะจำนวนหนึ่งหมายเลขได้แก่หมายเลข
สองมันคือบอกสามสองหนึ่งไหม
สามแปดค่ะ เงินรางวัลนะคะห้าร้อยห้าสิบเอ็ดบาทค่ะ
ก็ซื้อสองสามหนึ่งก็จะถือโตดเนาะหลายเจ้า
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลพิเศษของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก
สองสามหนึ่งก็บ่เนาะเอ อ
บ่เอากลับ
ป้าถ้าออกสองสามหนึ่งนี่ข่อยรวยเลยเด้นี่
อืม
โดยประธาน
เอาติ
สองสามหนึ่งนี่เขาซื้อ
กรรมการนะคะจะเสี่ยงจับหมายเลข
ห้าร้อยเลยเหรอ
สามหนึ่ง
กรรมการขึ้นมาหนึ่งท่าน
ป้า ด
จากกรรมการที่เหลือสามท่านค่ะว่ากรรมการท่านใดจะได้เป็น
เสียดายคักเด้อ
นี่ผู้ถือว่า
ผู้ออกรางวัลพิเศษ
ถือกี่ดอกเนาะพี่น้องเม่นมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ของสลากกิน กินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักค่ะ
นะครับมีผู้โชคหมาน
ผู้ใดซื้อ
นี่แหมข่อยโพสต์เห็นไหม สอง อะ สอง
สองสามหนึ่ง
กรรมการได้เสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะ
สองสามหนึ่ง ซัวคักโอ้ย
ได้ กรรมการหมาย
คือซัวติหือ
อืมบ่ซัวดอกได้สามแปดห้องทอด
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ฮะ
พันตำรวจเอกปรีชากอง
แต่ก็เสียดายเลขลูกสาวเพิ่นเนาะอุตส่าห์ให้
เออ
แก้วค่ะ รองผู้อำนวย
อุตส่าห์ตั๋วพา
พ่อ
การกอง
ว่าซั่น
พ่อไปตัวเอาเงิน
สวัสดิการสำนักงาน
แม่น
ให้
กำลังพลค่ะ
นั่งปล่อย
ข้อยบ่มีดวงอีหลีม่วนข้อยยังบอกแล้ว
อืม
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลนนทรีหนึ่งร่วมกับวงล้อออกรางวัลนะคะ
ข้อยบ่มีดวง
โดยในงวดวันที่
ตาย
สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ป๊าด
มีผู้ซื้อ
มันคือบ่ออก อั่น สองสามหนึ่ง
สลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักตรงกับหมายเลขที่ออกรางวัลสามตรงจำนวน
เอาพี่น้องผู้ใดหมานเม่นมาในคลิปนี้แล้วพี่น้อง
แปดร้อยห้า
สองสามหนึ่งได้มาเอาเบียร์อดหัวบ่ได้
ป๊าด บ่เอาสองหนึ่งแหมเอ้ย
เอา เบียร์เจ้าหัว
พร้อมแล้ว <laughs> พร้อมแล้วตีเลขออกมาสองสามหนึ่งสอง
นี่เนี่ยซื้อแต่สองหนึ่งนี่ นี่ซื้อสองสามหนึ่งนี่นะ
เออเอาโพสต์มาเบิ่ง
เขาบ่ให้เบิ่ง
บ่แม่นว่าแม่นโพสต์อันนี้บ่ไว้
ป๊าดแม่สู
บ่เห็นมันโพสต์ว่าแต่เพิ่นซื้อนำนะ
เออเพิ่นว่าเพิ่นโพสต์พร้อมแล้วนั่นบ่
แต่เสียดายสองสามหนึ่งแหม หนึ่งสองข้อยว่าสิซื้ออยู่เดะข้อยเลย อื้อ
สิบสองสิบสามเองคือบ่ซื้อ
จัก มันบ่มีดวงอีหลีซัวคักจั่งวะ นั่น มีแต่ซื้อสามหนึ่งนี่ น่ะ
อืม
สามหนึ่งซื้อหลายหลาย สองสามหนึ่งแหม
ถือแตมันขาด
คือบ่ออกสองสามหนึ่งวะ
สองสามหนึ่งนี่เพิ่นอยากกันใช้
ป๊า ด สองสามหนึ่งได้หลายแสนแล้ว
แม่นบ่
แหม ซื้อสามหนึ่งคักแน่
เอาจังไปตรวจจังไปตรวจซุมมันเหลือครับเอารางวัลใหญ่ๆ
ป๊าดบ่แม่นหยังมัน เขาให้แล้วมันเสียดายแหม
ครับก็
ลูกสาวให้คักปานนี้
ครับพี่น้องในคลิปนี้ผู้ใดโชคหมาน
นี่เขาส่งมาแล้วนี่ น่ะ
เอาเบิ่งโพสต์นะครับนี่เบิ่งโพสต์แบงค์ร้อย
เอออุ่นเด้
ตายตายตาย
ออกจริงๆออกจังๆ
แต่ว่าอีพ่อเราลืมซื้อ
ผม
บ่ลืมนะมันเป็นจั่งใดบุ
ว่าลืมแต่ว่าโชคมันบ่เข้าเรา
อืมแบงค์ร้อยมื้อนั้นพอการไลฟ์สดว่าถ้าเข้าครบจักพันคนมื้อนั้นเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
แม่น
ผมได้ไปผมก็ไปเม้นหัวใจอยู่มื้อนั้น
อะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม แต่แม่นบ่มีโชคพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
เอาคลิปนี้